พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าอะเสวนาจะพาลานังอย่าได้ไปอยู่ใกล้เป็นหมู่กับคนพาลศาสตร์ที่แนวบ่ดีให้หลีกไกลหนีเว้นบัณฑิตานั้นจะเสวนาเพิ่นว่าศาสตร์ว่ามีท่าเสื้อบัณฑิตโตตอนนักปราชญ์ ผู้สลาดหอบหูให้เอาเกลือกอมสหาย เพิ่นว่าบูชาจะปูชนียานังคนดีนั่นควรบูชาเอาแบบอย่าง อย่างตามหลังเพิ่นผู้จังสั่นมีแต่ใดบ่เสียพี่น้องเอ้ย ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาพ่อค้าคหบดีเมธีนักปราชญ์ราษฎรนั้นเป็นที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้กระผมชุมพร นามบุดดีครับพี่น้องครับจากร้านชุมพรแทรกเตอร์บ้านหินลาดตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ขายรถตามสภาพหากินตามกระเยิ่ม มื้อนี้ผมกลับมานำเสนอรถไถคูโบต้านะครับเป็นรุ่น L4508 DT นะครับคันนี้เอกสารครบนะครับ มีเอกสารครบนะพี่น้องครับ รถปีใดก่อนเฮ้อ สีเดิมนะครับพี่น้อง นะครับยางประมาณ 60% นะครับ 65% นะครับยางยังใช้ได้นะครับไม่มีรอย อุปกรณ์มีอยู่2ชิ้นนะครับ ด้านหน้ากับผานหลังผานหลังเป็นของตราสร้างนะครับเป็น DH226D Heavy นะครับ สมส่วนนะครับพี่น้อง ผานตราสร้าง ปี55ครับรถจดทะเบียนปี2555ครับพี่น้อง นาศิลากจดทะเบียนนะครับรถคันนี้ มีเอกสารครบนะครับ ไฟถ่ายเปลี่ยนได้ไหม ยางยังพอใช้นะครับพอใช้ทุกเส้นนะครับ บ่ผุนะครับพี่น้อง หลังคาเปลี่ยนให้ไหมนะครับ มีรอย ที่มันถืองาไหมนั่นเลยจะโดนนั่นแหละนะครับ ไฟตาเปลี่ยนให้ไหมนะครับ จะเป็นรถไล่นะครับ อันนี้ น้ำนี่เป็นน้ำล่างนะครับพี่น้องครับน้ำล่าง บ่ทันแห้งนะครับ มันเป็นสนิมมันวางดินนะครับ บ่ผุนะครับ อ่ะเอามิ้วขึ้นมึงดูลูก ราคาอยู่ที่ 173,000 บาทนะครับ เครื่องดีบ่มีไอนะครับ เครื่องนิ่มๆ โอ้ไฟติดนะครับ แต่ก็ติดอยู่ นะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับ รถแล่นใช้งานได้ 4,000 กว่าชั่วโมงครับ บ่เปลี่ยนรูปปล่อยเลย ไฮดรอลิกเร็วนะครับ มีผ่านใบที่3จากบ้านจังน้อยเด้อพี่น้อง พอใส่ได้อยู่ดอก มิวสิกเดียว ท้ายไม่แตกไม่หักนะครับ เอกสารครบ ใส่โฟวินเบิ่งลูก นี่ถือว่าหอนนะครับพี่น้อง ครับ45ราคา 173,000 บาทนะครับ เครื่องดีๆครับ ระบบ โฟวินใช้งานได้ปกตินะครับ 45เนี่ยก็ตัวแรงเงินนะครับแห้ง บ่ใช่ย่อยกัน นะครับตัวนี้ลุยได้ทุก สถานการณ์นะครับตัว45ลุยได้ทุกหน้างานบ่ว่าสิลุยน้ำลุยไห้ ไถไห้ไถนากับบ่ยันนะครับ พี่น้องสนใจก็โทรมาหากัน 062-825-5750 นะครับ 062-825-5750 เอกสารครบนะครับ แต่ เป็น เจ้าของเล่มเสียชีวิตแล้วนะครับ แต่ว่าทาง ภรรยาเพิ่นก็ ไปฟ้องมาแล้วนะครับ ฟ้องศาลมาเป็นผู้จัดการมรดกแล้วนะครับ สามารถโอนได้ปกตินะครับ เครื่องเคยเฮ็ดมาอยู่ครับแต่บ่มีไอหรอกนะครับ เคยเปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเสื้อนะครับเปลี่ยนฝาสูบนะครับ น้ำนิ่งดีวนดีนะครับ เครื่องแห้งดี เคยคลิปเครื่องมาแล้วนะครับ173,000 บาทพี่น้องก็โทรมาคุยมาบอกมาจากันเบิ้งครับ เบอร์โทรศัพท์ 062-825-5750 นะครับ 062-825-5750 ใช้งานได้ทุกระบบนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องผู้ติดตามสุภุสุคนครับให้อยู่ดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกท่าน นะครับฝากไว้แน่พี่น้องผู้อยากเอาไปใส่ไปสอยนะครับรถดีอยู่ครับพี่น้อง ตรงนี้ครับ เพิ่นเชื่อมเหล็กไว้ เนี่ย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน น้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนเกียร์ไปเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันเครื่องให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณพี่น้องผู้ติดตามสุขสุขคนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับ สวัสดีครับ